สวัสดีครับ อยู่กับเกม MU Online PlayPark นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการรับแหวนนะครับ สองวงนะครับ เบื้องต้นนะครับ เมื่อสร้างตัวละครเข้ามานะครับ เราจะเห็นเครื่องหมายตกใจตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า กดเครื่องหมายตกใจที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือกด ที ก็ได้ครับ อ่า มันจะมีเควสเด้งขึ้นมานะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ให้เรากดฟังต่อนะครับ ปั๊บนะครับ แล้วก็มีสองหัวข้อนี้นะครับ ให้เรากดหัวข้อที่สองนะครับ ปั๊บนะครับ อ่า กดหัวข้อที่สองเสร็จแล้วกดหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ จะได้แหวนแล้วนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ ข้างล่างนี้ อ่า นะครับ เรียบร้อยครับ ง่ายๆนะครับ เควสรับแหวนนะครับ กดดูนะครับ นี่นะครับ แหวนสองวงได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ